หัวข้อ เจ็ดจุดสี่ นะครับ คือลูกตุ้ม physical หรือ Physical Pendulum นะครับ พิจารณาลูกตุ้ม physical ก็คือ มันต่างจาก ลูกตุ้มนาฬิกาอย่างไง ก็คือถ้าลูกตุ้มนาฬิกามวลของลูกตุ้มก็จะ กระจุก คือเป็นอยู่ที่จุดศูนย์กลางของ ลูกตุ้มนะครับ แต่ถ้าเป็น ลูกตุ้ม physical นะครับ จุดศูนย์กลางมวลอ่ะไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนนะหาไม่ได้เป็นรูปร่างที่ไม่ ไม่เป็นรูปทรงที่แน่นอนนะครับ อย่างเช่นรูป เจ็ดจุดห้า นะฮะเราจะหาตำแหน่งจุดศูนย์กลางมวลก็คือจุด center of mass คือแบบนี้ แล้วก็นำรูปนี้มาแขวนไว้ที่จุดหมุน โดยที่จุดศูนย์กลางมวลห่างจากจุดหมุนเป็นระยะทาง d d ก็คือระยะทาง ตั้งแต่จุดหมุนถึง จุดศูนย์กลางมวล นะครับ แต่ถ้ารูปนี้เป็นไม้เมตรนะครับ แขวนไม้เมตรไว้ที่ตำแหน่ง ศูนย์เนี่ยนะตำแหน่งปลายไม้เมตรนะไม้เมตรก็ยาวร้อยเซนค่า d ตรงนี้ก็คือห้าสิบเซนนะครับนะ ทีนี้ มีแรงแรง คือแรง F นะแรง F ดึงไปอย่างเงี้ยนะ เกิดเกิด torque หรือโมเมนต์ก็ได้ ค่า torque คือตรงนี้นะ torque ก็คือ แรงคูณระยะทางก็เอาแรงนะแต่ทีนี้แรงที่ดึงกลับนะแรงที่ดึงกลับเนี่ย ก็มาจากน้ำหนัก เอ็ม จี นะอันนี้มุมซีตา เราก็แยกเวกเตอร์ เอ็ม จี เข้าสู่ ให้มันตั้งฉากแบบนี้นะก็สู่แกนแนวนี้ก็เป็น เอ็ม จี sin ซีตา มันแรงดึงกลับมาติดค่าลบ เพราะฉะนั้นเราก็หา torque ก็คือเอา เอ็ม จี sin ซีตาเนี่ย ลบ เอ็ม จี sin ไปคูณ d ได้แบบนี้ แต่ถ้าเราเรียนเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง torque กับโมเมนต์และก็ความเร่งเชิงมุมนะครับ เราจะได้ว่า torque เนี่ยมีค่าเท่ากับโมเมนต์ความเฉื่อยนะฮะคูณกับความเร่งเชิงมุม ความเร่งเชิงมุมในที่นี้ก็คือหาจากโอเมก้า ที่เปลี่ยน ที่เปลี่ยนไป โอเมก้าที่เปลี่ยนไปนี่ก็คือได้จากอนุพันธ์ อนุพันธ์ซีตาอนุพันธ์อันดับสอง อนุพันธ์ของมุมเทียบกับเวลานะ ก็แทนค่านะครับ torque ไปฝั่งนี้ นะก็ได้มาค่านี้ เท่ากับลบนี้ ทีนี้เราย้ายอะลบไปฝั่งขวามือแค่เป็นบวกไม่ได้เป็นศูนย์นะครับ ในกรณีที่ซีต้ามีค่าน้อยๆนะ มุมไม่เยอะ ค่าซีต้าเขียนเป็นมุมเขียนเป็นตัวซีต้าได้เลยนะครับ คือเมื่อซีต้ามีน้อยๆนะครับ ก็เราก็ได้เขียนตรงนี้ไม่มีไซน์ซีต้าแล้วก็เขียนเป็นซีต้าได้สมการที่ สิบเก้านะหน้าที่นี้สิบเก้า สิบเก้าทีนี้ มันเป็นสมการการเคลื่อนที่ของ Physical Pendulum นะ สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่อยู่หน้ามุมเนี่ยนะค่าที่อยู่หน้ามุมเนี่ยคือ เอ็ม จี ดี หารด้วยโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ย ค่านี้มันก็คือ ค่าความถี่เชิงมุมยกกำลังสองเพราะฉะนั้นความถี่ ในการยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ดี เอ็ม จี คูณกับ ค่า d หารด้วย โมเมนต์ความเฉื่อยนะ ความถี่เชิงมุมก็ square root นะสมการที่ยี่สิบนะความถี่เชิงมุมทีนี้ ค่าโอเมก้าเนี่ยถ้าเรา มันก็คือค่า สอง พาย f นะ สอง พาย f สอง พาย f f ก็คือความถี่ ความถี่ในการแกว่งนะครับ นะความถี่ในการแกว่งนะฮะดังนั้นหาความถี่ ก็มันเป็น สอง พาย f ก็ย้าย สอง พายมาหาก็ได้แบบนี้นะที่หาคาบ ในการแกว่ง ไปกลับหนึ่งรอบเนี่ยก็หาจากหนึ่งส่วน ความถี่ก็ได้สูตรเนี่ยกลับกันนะสูตรความถี่กับคาบมันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกัน ในชีวิตประจำวันนะครับ มันก็คืออย่างเงี้ย ค่า เนี่ยลูกข่างลูกข่างจะมีรัศมีการหมุน ก็เรียก รัศมีไจเรชันนะครับ โมเมนต์ความเฉื่อย ก็ ถ้าเป็นวัตถุที่เป็นก้อนๆนะครับก็มวลคูณกับรัศมียกสองในโมเมนต์ความเฉื่อยนะฮะ โมเมนต์ความเฉื่อยนะว่าเราก็แทนโมเมนต์ความเฉื่อย ลงในสมการนี้ โมเมนต์ความเฉื่อยลงในสมการนี้นะครับ เนี่ย โมเมนต์ความเฉื่อย ลงในสมการนี้เนี่ยก็คือ เอ็ม เค ยกกำลังสองนะ M ก็จะตัด M M ก็ตัด M นะมันก็เลยสมการที่สิบเก้าก็กลายเป็นสมการ M มันหายไปแล้วนะครับ นะ ค่าที่อยู่หน้ามุมซีต้า มันก็คือ จี ดี หาร K สองนะมันก็คือโอเมก้ายกกำลังสอง ค่าโอเมก้ายกกำลังสองนะครับเพราะโอเมก้าเดียวก็ square root ทีนี้ หา หาความถี่นะ ก็สอง พาย f นะหาความถี่ก็คือสอง พาย f นะ ค่าความถี่ การหมุนของลูกข่างเลยนะครับ ก็หามันจะ ก็สูตรนี้มันจะหารด้วยสองพายหาค่าก็ส่วนกลับความถี่ก็ได้เป็นสูตรนี้นะเพราะฉะนั้น Physical Pendulum นะครับคาบการหมุนเนี่ย ไม่ขึ้นอยู่กับมวลและรูปร่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ โจทย์เกี่ยวกับ Physical Pendulum นะครับ ก็คือไม้เบสบอลนะครับตรงนี้ไม้เบสบอลโจทย์บอกว่ามีมวลนะครึ่งกิโลนะ โดยที่แขวนไม้เบสบอลนะ ห่างจากจุดศูนย์กลางมวลนะก็คือค่า d d ในที่นี้โจทย์ก็คือเลข ศูนย์จุดหก เมตรนะครับนะ เราก็ขยับไม้เบสบอลมาทำมุมเล็กน้อยนะนะแล้วปล่อยไม้เบสบอลเราก็ จับเวลาดูนะฮะ เคลื่อนที่ไปกลับใช้เวลาสอง วินาที นะต่อรอบนะฮะต่อรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบ นะทีนี้ให้หาโมเมนต์ความเฉื่อย หาโมเมนต์ความเฉื่อยเราก็ต้องใช้สูตรคาบการเคลื่อนที่ของ ลูกตุ้ม physical นะครับ คาบก็คือเท่ากับสองพาย square root โมเมนต์ความเฉื่อยหารด้วย เอ็ม จี คูณ d การแก้ปัญหานะครับ ตัวแปรที่อยู่ใน square root เนี่ย เราก็กำจัด square root <coughs> ออกไปก่อน โดยการ ยกกำลังสอง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ยกกำลังสองกับ square root หายไป ยกกำลังสองอันนี้เป็นสี่นะอันนี้เป็นพายกำลังสอง แบบนี้ หาค่า i โมเมนต์ความเฉื่อยก็ย้ายข้าง ย้ายไปคูณ สี่พายย้ายมาหารก็แทนค่าจากโจทย์นะ โจทย์ที่กำหนดให้แทนค่าไป ก็แก้สมการออกมา เราจะได้หาโมเมนต์ความเฉื่อยเท่ากับ ศูนย์จุด สองเก้าแปด นะฮะอันนี้เป็น ศูนย์จุดสาม ก็ได้ ศูนย์จุดสาม ก็ได้ นี่คือหลักการวิธีหาโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับ